น่าจะเข้าจริงว่ะ น่าจะไม่รอด เจอในตู้เว้ย ยาอ่อนยิบหายตำรวจไอ้เหี้ย พ่อมึงอะ แม่งจอดแช่ลายเดิมมาเป็น10-20 นาทีแล้วกูไม่เห็นแม่งจะเจอตำรวจเลย กูเห็นพอเราแช่ปุ๊บนะโอ้โหฮอมาตำรวจมารถอย่างวะเยอะไอ้เหี้ยพอแม่งแช่เงียบกริบ ไอ้เหี้ยกูอันเตอร์เน็ต QUIT เลยได้ไหมนี่ เออจะไม่ว่าหรอกแต่ตำรวจไปตามไหนวะมันจอดอยู่ที่เดิมอ่ะ ไอ้เหี้ยเค้กก็กดอยู่ที่เดิมฮอไม่มีมาตำรวจหายไปไหนวะ สุดยอด เออรอดอะรอดอยู่ละแต่ฮออะไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งขับตรงๆแต่หลุดเฉยอย่างรั่วเลย กูน่าจะไปหวันอะดูทรงอะไม่มีคำว่าตำรวจมาเลย โชคดี เจอกันที่ตู้จ้า กูไม่รักเพื่อนละต่อไปเนี้ยไอ้เหี้ยใครจะรักกันก็รักเลยกูไม่รักละ รักแล้วแม่งพอแม่งเกิดมาแม่งก็ไม่รักเพื่อนต่อไอ้เหี้ยเกิดมาเอาแต่ตัวเองเล่นกันเอง ห่วย น่าจะเออแหละน่าจะ เออร้อยแหละดูทรงอะ โคตรยาวอ่อนอะเชื่อกูปะ อันเนี้ยอยู่ที่เดิมเนี่ยกดเคสไปแล้ว4รอบแล้วเนี่ยจะเข้ารอบที่5ละ ไอ้เหี้ย กูไม่เห็นตำรวจโผล่มาเลยฮอก็ไม่มี มันกระจายกันจริงปะวะ น่าจะไม่รอดละ เออกี่เคสวะเนี่ย อันเนี้ยรอบที่5ละไอ้เหี้ย พ่อมึงอะตำรวจไอ้เหี้ยพอเจอก็แม่งขับตรงๆแต่ฮอหลุดโอ้ โอ้ เสียงมันหลุดในโกพี่ปอมาคุยนอกกับคนในแก๊งมันได้ ชื่อเพื่อนมันด้วยใช่เหรอ มีด้วยเหรอวะ ผมกดจีอยู่ที่เดิม5รอบ6รอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่เห็นตำรวจมาเลย ไม่น่ารอดวะ น่าจะ แม้ถ้าเสียมันหลุดจริงก็แจ้งนะตามกฎแค่นั้นเอง โดนดิไม่เจอตำรวจเลย ไอ้เหี้ยมันแช่อยู่ที่เดิมอ่ะผมกด G ไป5 รอบ6 รอบอ่ะ ห่วยเข้าตู้เฉยโคตรปัญญาอ่อนอ่ะ กูจะไม่รักเพื่อนอีกต่อไปละต่อไปเนี่ยใครจะชุบหลังบ้านมันก็ชุบเด้อกูไม่ชุบให้ละ ผมก็เดือดเหมือนกันแหละก็มาเข้าตู้เนี่ยไอ้เหี้ย
เวทของเวทห่อตอนไหนอะ
กูรัก เพื่อนแต่เพื่อนไม่รักกูเนี่ยไอ้เหี้ย ใครอยากเป็นคนชุบหลังบ้านมันก็เอาเลยวะกูไม่ได้ชุบให้ละคนหนึ่งอะ สองบูมั้งปืนมันด้วยไอ้เหี้ย เอาปืนมาด้วย ไอ้เหี้ย เนี่ยจีรอบที่6แล้วไอ้เหี้ย เอ้ยรอบที่7แล้วมั้งรอบที่6รอบที่7แล้วไอ้เหี้ยที่เดิมเนี่ย ไม่เห็นมีฮอไม่เห็นมีเหี้ยอะไรมาเลย เบอร์กูมันบั๊กเหรอหรือจีมันบั๊กเหรอ คุยข่าวนี้กูมาแช่กันกูเห็นโดนกันยับเลย ดีเหี้ย
หนาวพี่ต้องเอาโทรศัพท์ยังไง
552 ครับ
กิฟให้พี่กิฟให้
พี่ไม่มีโทรศัพท์
ขออนุญาตเช็คตัวครับ
มา
ได้ครับซื้อบัตรหมดเลยครับ
ซื้อพี่ซื้อ
ซื้อเหรอ
มาหนูมี16หนูมี16อันคนไหนครับจ่ายแล้วใช่ไหม
เอาโทรศัพท์กับน้อง
จ่ายแล้วครับ
ได้แล้ว
ต่อเลยครับ
552ครับ
วิปเปอร์
พากระเป๋า30ครับเอาอะไรคะ
เท่าไหร่ครับทั้งหมด
เดี๋ยวสักครู่นะครับเอาอะไรบ้างครับ
เอาอะไรบ้างคะ
ทุกอย่างเลยครับวอประกันปืนมีด
แล้วก็โทรศัพท์เอาโทรศัพท์ไปเอามากับน้องได้เลย
ทั้งหมดล้านสามครับ
โอเคครับ
นะคะ
โทรศัพท์
ไปแล้ว
คุณออฟนะคะ ถูกไหมถูกไหมอันนี้อ่านถูกเนาะ
ป่าแล้วครับ
อะไรอะพี่ โอ้ยม่วงม่วงม่วง
กระเป๋า162ครับ
ต่ออะไรคะ
119ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะ
เออผมก็ยังงงไม่เว้ยเอาเอออะไม่ว่าหรอกแต่คือมันไม่มีตำรวจมาเลยไง
อ่า
ไอ้เหี้ยคือประเด็นคือกด G ที่เดิม
ประกันวอล
ใช่ครับ
7 รอบ
แล้วก็
แผ่นโทรศัพท์ครับเท่าไหร่ครับ
โทรศัพท์ โอเคครับ
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเลือกของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.